นะเหล้าไม่กินบุหรี่ไม่ดูดกินแต่บุฟเฟ่ต์นะฮะ แล้วก็ การงานก็มั่นคงนะฮะ ทุกวันนี้ ก็มาบอกว่าเขาได้คบกับบุตรสาวของท่านเป็นเวลา4 ปีนะครับ ต่างคนต่างก็เรียนรู้นิสัยใจคอกันจนมั่นใจว่าทั้งคู่อยากจะตั้งต้นชีวิตร่วมกัน สร้างอนาคตและครอบครัวกัน ผมฟังแล้วก็ยินดีเป็นอย่างยิ่ง ผมจึงขอเรียนถามท่านว่าท่านมีความคิดเช่นไร
ก็ทางครอบครัวเกตจรัญนะครับ
ครับ
ก็มีความยินดีนะครับที่จะได้ มีครอบครัวนะครับที่ วันนี้มันตื่นเต้น <laughs> มันตื่นเต้น ตื่นเต้นนะครับ เราก็เห็นที่ว่านนท์ก็เป็นคนดีนะครับ
ครับผม
ก็รู้ว่า
พึง
ทั้งสองก็รักกัน
ครับผม
ค่ะรักกันก็เราก็ไม่ว่าอะไรก็เห็นดี
เราก็ไม่ขัดขวาง
ครับ
เห็นงามกับลูกนั่นแหละค่ะ
ครับ ครับ
ก็โอเคค่ะ
ครับ
ยกให้เป็นความยินดีครับ
ขอบคุณครับ
ครับ
World more exciting than mine is holding up a great big welcoming sign. Life is for living. Let's see where this all might lead. But then out of the blue, strolls down the boulevard. But you, your place is closer than mine. Why don't we go there and have some more wine? 'Cause life, it's for living. Let's see where this all might lead. I said life is for living. Let's see where this all might lead.
ก็เราสองคนเนาะก็ได้รู้จักกันผ่านแอปแอปหนึ่งเนาะ ซึ่งตอนนั้น <laughs> เขาเป็นคนแบบทักเธอก่อนด้วย ตอนนั้นก็บอกว่าสวัสดีครับ ผมชื่อนนท์นะครับ เธอชื่ออะไรเหรอ เธอมีแฟนหรือยัง <laughs> ซึ่งตอนนั้นเธอก็ตอบชื่อเธอมาเนาะแล้วก็บอกว่าถ้ามีแฟนเราจะมาคุยกันในนี้เหรอ <laughs> คือพอนึกย้อนกลับไปอ่ะ มันก็ตลกดีเนาะว่า ตอนนั้นก็ไม่รู้ว่าถามไปได้ยังไงด้วย ยังไม่รู้ซ้ำว่าตอนนั้นกำลังจีบหมออยู่ <laughs> ก็จากวันนั้นเนาะเราก็รักกันแล้วก็ผ่านเรื่องราวอะไรมากมาย เธอมีสิ่งที่ชอบเหมือนเขาอยู่หลาย ๆ อย่าง ทั้งเรื่องอาหารการกิน ทั้งชอบกาแฟชอบไปถ่ายรูปที่คาเฟ่เนาะ สิ่งที่เธอชอบมากที่สุดแล้วก็มีความสุขมากที่สุดก็คือการท่องเที่ยว เวลาเธอมีความสุข เธอมักจะยิ้ม เวลาเธอยิ้มทำให้เขามีความสุขมาก เขารู้สึกว่าเป็นผู้ชายที่โชคดีที่สุด ขอบคุณเธอจริง ๆ ที่เข้าใจ แล้วก็ใส่ใจ ต่อจากวันนี้ไป เขาขอสัญญากับเธอนะ ว่าเขาจะรักเธอ จะซื่อสัตย์ จะเสมอต้นเสมอปลาย จะดูแลและอยู่เคียงข้างเธอตลอดไป ไม่ว่าจะยามทุกข์ หรือสุข ไม่ว่าจะยากดีหรือมีจน ยามเธอไม่สบาย หรือต้องการกำลังใจ ผู้ชายคนนี้ก็จะอยู่ข้างๆเธอเสมอ
ถ้าต้องให้เขากล่าวถึงเธอ เขาคิดว่าเธอเป็นความธรรมดา แต่ว่าเวลาอยู่กับเธอเขารู้สึกว่าเขาเป็นตัวของตัวเองมากที่สุด เป็นเหมือน safe zone เป็นที่ให้ความรู้สึกอบอุ่น เป็นความปลอดภัย เป็นความรู้สึกเหมือนบ้าน เธอไม่ค่อยมีความเซอร์ไพรส์เพราะเขารู้ก่อน เธอเป็นคนที่มีความสม่ำเสมอ เธอใส่ใจรายละเอียดเล็กๆน้อยๆ ทุกๆเช้าเธอจะตื่นมาแบบ ชงกาแฟให้เขาก่อนไปทำงานทุกเช้าไม่ว่าแบบจะอร่อยบ้างไม่อร่อยบ้าง แต่คือเขารู้สึกว่ามาจากใจ ก่อนนอน เธอเป่าผมให้เขาตลอด เขารับรู้ถึงความใส่ใจของเธอ ขอบคุณนนท์ที่เดินเข้ามาในวันนั้น เข้ามาเป็น safe zone เข้ามาเป็นบ้าน เขาเป็นความอบอุ่นให้เขา จากนี้ไปเขาสัญญาว่า เขาก็จะเป็นบ้านของเธอเหมือนกัน เขาจะดูแลเธอ อยู่เคียงข้างเธอ ไม่ว่าจะสุขจะทุกข์ เขาก็จะอยู่ข้างเธอตลอดไป
อืม
Close your eyes, get out of your skin. Only this matters, let it in. If I could, I would be right here with you. In this world of ticking clocks, I hope I'm getting through. So close your eyes, do you feel the same? Only thing that matters, without shame, I will let you in, into my mind's deep. Recover the fallen tears that have been long asleep. The lights are out and heaven's open. We can be everything we want. Oh, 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 oh. Close your eyes, close your eyes. Only this matters, only this matters. Let it in. Close your eyes, get out of your skin. Only this matters, let it in.